ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ทุกศาลของจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้บังคับการ จังหวัดทหารบกท่านผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาประธานชุมชนอสม รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและ เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนะครับมาเป็นประธานในพิธี การจัดงานสักการะและก็สมโภชพระพุทธสุรินทรภักดีในวันนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้จากที่ ท่านนายกเทศมนตรีได้กล่าวรายงานพวกเราก็ได้ทราบถึงประวัตินะครับท่านก็ได้ร่วม ก่อสร้างนะครับแล้วก็จัดสร้างขึ้นมาแล้วก็มายุคที่ท่านเป็นนายกอีกนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ก็เป็นการริเริ่มที่ดีนะครับที่สถานที่ราชการทุกแห่งควรจะมีพระประธานประดิษฐานไว้เป็นประจำเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับหน่วยงานนะครับทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่ใหญ่หน่วยงานหนึ่งแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนก็สมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมี พระ คู่บ้านคู่เมืองไว้เป็นสิริมงคล ผมเชื่อว่านะครับทั้งพุทธคุณแล้วก็พุทธบูชานั้นเป็นสิ่งที่ เป็นยอดปรารถนาแล้วก็เป็นมงคลแก่หน่วยงานนะครับเป็นยอดของความเป็นมงคลของชีวิต ก็ขอให้ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ ดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องกันไปนะครับ ในนามของจังหวัดสุรินทร์ ก็ขอให้การสนับสนุนแล้วก็หวังว่าทุกท่านนะครับคงให้การสนับสนุนกับกิจกรรมที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เป็นมงคลแก่ชีวิตแล้วก็หน่วยงานนะครับ ผมขอโอกาส อันเนื่องในงานพิธีสักการะและสมโภช พระพุทธสุรินทรภักดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ขอถือโอกาสนะครับกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับอันได้แก่หลวงพ่อพระชีพระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์จางวาง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรด ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสมหวังดังปรารถนาทุกประการครับ